การอนุมัติเอกสารบนมือถือ เมื่อผู้ใช้ทำการล็อกอินเรียบร้อยแล้ว ระบบจะแสดงหน้าจอหลักของระบบ iManager เป็นหน้าต่างแสดงเมนูต่างๆ ผู้ใช้สามารถเลือกเมนูที่ต้องการได้เลยค่ะ โดยระบบ iManager นะคะ จะประกอบไปด้วยเมนูเอกสาร รายงาน รายการอนุมัติเอกสาร และแชตเตอร์ผู้บริหารสามารถพิจารณาและอนุมัติเอกสารได้ทุกที่ทุกเวลา และสะดวกรวดเร็วกับการตรวจสอบเอกสารและอนุมัติบนมือถือได้เลยค่ะ โดยผู้ใช้สามารถเข้าไปที่รายการอนุมัติเอกสาร เลือกใบเสนอราคา ระบบจะแสดงรายการข้อมูล โดยแต่ละรายการประกอบด้วยเลขที่ใบเสนอราคา ชื่อบริษัทลูกค้า วันที่และเวลา สถานะของเอกสาร และจำนวนราคารวมของเอกสารค่ะ ผู้ใช้สามารถเลือกรายการเอกสารที่แสดงสถานะรออนุมัติที่ต้องการ ระบบจะแสดงรายการของเอกสาร โดยสามารถดาวน์โหลดเอกสารในรูปไฟล์ PDF เพื่อตรวจสอบความถูกต้องได้ด้วยค่ะ กรณีที่เอกสารไม่ผ่าน ผู้ใช้สามารถกดปุ่มไม่อนุมัติ พร้อมระบุเหตุผล และหมายเหตุเพิ่มเติม เพื่อให้พนักงานแก้ไขเอกสารได้ถูกต้อง เมื่อผู้ใช้กดตกลง สถานะของเอกสารจะเปลี่ยนเป็นไม่อนุมัติทันทีเลยค่ะ กรณีที่เอกสารผ่านผู้ใช้สามารถกดปุ่มอนุมัติ พร้อมระบุเหตุผลและหมายเหตุเพิ่มเติม เมื่อผู้ใช้กดตกลง สถานะเอกสารจะเปลี่ยนเป็นอนุมัติทันทีเลยค่ะหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมในการใช้งาน ท่านสามารถติดต่อทีมงานตามช่องทางที่ขึ้นมานี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ